ນີ້ໄດ້ຢູ່ປະມານຫ້າຫົກສິບໂຕ ໂອ້ ໂອ້ ດຽວເອົາຂີ້ເຫຍື້ອອອກໃຫ້ກ່ອນ ຂີ້ເຫຍື້ອບໍ່ຫຼາຍປານໃດເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຮອບນີ້ເຮົາໄດ້ຢູ່ປະມານຊ່ຳນີ້ເນາະ ຮອບທີສາມເຮົາ ເດ້ພີ່ນ້ອງ ປາທີ່ເຮົາໄດ້ ມາເບິ່ງໄໝ ມາເບິ່ງໃກ້ໆນີ້ ມາເບິ່ງໃກ້ໆ ປາພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຄືເກົ່າ ໝານຄືເກົ່າ ປາທີ່ໄດ້ເນາະ ໂອ້ ເອີ ໃຫ້ມັນເຫັນກະສອບນ້ຳ ອູ້ ປາດ ໝານຢູ່ເດີ້ ອູ້ ອຽນໃຫຍ່ ອຽນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ອຽນໃຫຍ່ ມີແຕ່ປາດຸກໜ້າອ້ອຍຕ້ອຍ
เรียก
ປາດຸກລ້ຽງ <laughs> ຫາພີ່ນ້ອງ ຍາມຈິບຄືເກົ່າ ມື້ ນີ້ຮອບທີສາມບໍ່
เฮ็ดเชือกเลย แม่นของที่สาม
ຮອບທີສາມພີ່ນ້ອງ ຮອບທີສາມຂອງຄືນນີ້ເນາະ ມາ ຮອບກ່ອນນີ້ຍາມໄປເຮົາບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃນຊ່ອງບ່າວເອພີ່ນ້ອງ ໝານໝານ ມີຢູ່ເປັນຫ້າຫົກສິບໂຕ
ฝากไปเบิ่งเลยเด้อคน
ຍາມຈິບຄືເກົ່າຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ
โอ้เสียงมันขาดเนาะพี่
ຍັງຂາດ
มันมีมันก็
ຄື ມີແຕ່ແນວຂາດແທ້ ເອ ມັນຊິເປັນຕາໄດ້ຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ຮະ ຍາມຈິບພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ
เอ้ย
ນີ້ໜ້າຈະເປັນ ຂ້ອຍວ່າໜ້າຈະເປັນຮອບສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ ເອ ຮອບສຸດທ້າຍຂອງປີແຫຼະທີ່ປາຊິລົງພີ່ນ້ອງ
โอ้ยังอยู่
ຍັງອີກຊະບໍ່
ยังปลาได้นะยังลายอยู่
ແມ່ນຊະບໍ່ ມັນຊິມີຝົນ ກູວ່າເບິດຝົນແລ້ວຮອບ ສຸດທ້າຍ
เพราะว่ามันต้องผ่าแตกผ่ายังไหลหลอกพิทะ
ແມ່ນຊະບໍ່
มันดกมันเป็นเอาไอ้มันมานเด้อ
ເອົາ ອືມ
นี่ยะนี่
ຮະ
นี่ยะ
อุ๊ย
มันลงมาเดี๋ยวพวกนี้
ໂອ້
เรื่องเลยพี่จัก
ປາ อ๋อ ເອີ
โอ้ใครได้หน่อยมึงไม่ขี้เหงื่อเนาะ
ອືມ ເລື່ອງບໍ່ໄດ້
มันดกเบิดอะขี้เหงื่อกัน
ມາ ຮອບນີ້ເຮົາຍາມໄວໂພດວ່າ ຄືເບົາໆ
อืม
ເນາະ
ก็ต้อง
ເບົາໆ
ชั่วโมงหนึ่ง
ທາງ ນີ້ມາທາງນີ້ ຕະກ້ອງເຮົາ ທາງນີ້ເດີ້ ໄຟບໍ່ມີນີ້
ตะก้องตะก้อง
ຕະກ້ອງຕະກ້ອງ ເອີ ມາ ໂອເຄ ຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ອຶບ
ບັງບາດ จะไล่นะ
มันอยู่ว่าหอบที่สามนี่เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งพี่น้อง อันหอบก้อนนี่ได้อยู่ประมาณห้าหกสิบโต อู้ อู้ เดี๋ยวเอาขี้เหงื่อออกให้ก่อนขี้เหงื่อบ่ร้ายเป็นไรเด้อพี่น้อง
เฮายามใบหลายนะ
เนี่ยเบิ่งกล่องน้ำเด้อเวลาถ่าย โอ้กูว่าหายามไว้ได้เอ เขาบ่ร้ายทอมหอบก่อนซ้ำ บ่ร้ายซ้ำหอบก่อนเนาะ
อู้มีเอียนหำเนาะ
เขียนกับเขาพี่น้อง หอบก่อนร้ายกว่าพี่น้องเอ้ยยามไว้พวก ชั่วโมงหนึ่งจึงยามเธอหนึ่งเด้อ มันไหวร้ายมันเข่าน้อยหนึ่ง คำถามว่าร้ายอยู่ว่ากะร้ายอยู่มันหัด หักบ่ร้ายปานใดพี่น้องเห็นเด้ ประมาณเศร้าโต สามสิบโตก็ได้อู้ยันกระตกเนี่ยเลย
ไอ้เป้ามากก็ไปแบกของบ่จักเนาะ
มันมาสบ
แล้วเอาแล้ววันละสิมันออกดิ
บ่ได้มาดอก เดี๋ยวพี่น้องเอาถ่ายกันเบิ่งนะ หอบนี้เท่าไหร่อยู่ ประมาณซ้ำนี่เนาะหอบที่สามเฮา อยู่ได้อยู่ขันนับกะ ปลาดุกประมาณเก้ากว่าโตเห็นไหมเก้ากว่าโตนี่นะถึงไม่ยังสิ อันนี้มาใส่ก่อน ได้แค่ ครับ ดิ่นแล้วแล้ว
นี่แหละแล้วถอกใส่แนวนี่เดี๋ยวมันปักดินใส่ โคตรปวด
มา ตักใส่คือเก่าพี่น้อง ยามจังสีได้พี่น้องเอ้ยเบิดคืนเนาะ สามสี สามสีได้ที่ละโลที่ละโล ผู้หอบและหอบเลิกผู้ใดพี่น้องมันจังสิมาน อันนี้กำลังประมาณสี่ทุ่ม ประมาณผู้แหละตีหนึ่งตีสอง หลายแน่นอนปลาดุก
สามทุ่ม เก้าโมง สี่ทุ่ม
ยังมาผิดที่ละ
สิบโมง
แม่บ่เห็นยังไปหาไป อ้าว ยังไปหาพี่เลย
ยังไปหาพี่หลา ຖາມບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ວ່າຊິໄດ້ຈັກກະສອບເນາະ
อืม
โอ้สี่สิบ
บ่ฮอดติ
ເອີ
น่าสนเนาะ
ประมาณเก้าสามสิบตัว
ตอนนี้มันแค่สองโมงสามสิบสอง
จะสามโมงสามสิบขึ้นไปหืมตักยากเอเอ้ย
บ่คือสวยเนาะ
อืม
สอนใส่สอนใส่
มา เดี๋ยวพี่น้องปลาที่เราได้มาเบิ่งไหมมาเบิ่งใกล้ๆนี่มาเบิ่งใกล้ๆปลาพี่น้องลายคือเก่ามันคือเก่าปลาที่ได้เนาะโอ้อันนี้ว่าหากระยามหอบที่สามได้นี่พี่น้องสามบาทเนาะสามเถื่อปลาที่โตไปหารุ่นกันหอบต่อไปพี่น้องหอบที่สามก็ถือว่ามานอยู่ประมาณสามสี่สามสิบโตเห็นเอาเจ็ดเก้าสามสิบก็เอาอยู่เนาะไปเดี๋ยวถ่ารุ่นรอบต่อไปพี่น้องมื้อนี้เฮากันนอนหน้าคือเก่านอนหน้าเอาบรรยากาศเด้อพี่น้องนอนหน้ายามจิบมันก็เบิดเท่านั้นแหละความม่วน
มีทนถือก่อนมึงหนึ่งนี่
ปลูกไว้
ถือกล่อง
ฮะ
มีทนถือกล่องหนึ่ง
ยาไหมที่สี่ตัวมาพี่น้องหอบที่สี่ของรอบนี้เอาเบิ่งกันว่าสิมานได้บ่ยามจิบคือเก่าพี่น้องหอบที่สี่เนาะอืม
สองคนมันก็ง่ายเนาะ
อืม
เรือนี่โอ้
บางบ้านเกินจิบบางบ้านเกินโต้งเด้อพี่น้องเว้นระยะห่างอันหนึ่งชั่วโมงครึ่งอยู่ที่บอกเนาะ
อืมอืมรอบนี้เพิ่มเติม
หอบนี้น่าจะมานอยู่หอบนี้อู้สิตัวรับมายืนนี่สิยืนข้างกลางสิยืนนี่บ้านนี่เออศูนย์จุดห้าก็ศูนย์
ก็ได้ยังก็ได้มันคือตก
เออยืนนี่หันละได้ศูนย์จุดห้างานอยู่ว่ะเออบ่ได้บ่ได้นิดนึงนิดนึงอืมเดี๋ยวพี่น้องที่ยามจีบบ้านเฮาอืมบ้านไหนอันเอิ้นโต้งก็มีคือกันเนาะพี่น้องแต่บ้านข่อยเอิ้นจิบเด้อ
โอ้
มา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 ลุ้นกันพี่น้องสิมานอยู่บ่หนักเว้ยหอบนี่เว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวในงานป่าในงาน
เฮ้ย
ลงลง
อู้หอมนี่นักกว่าเอบาละ
อืม
ว้าดีตัวมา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 เบิ่งกันดู เห็นกันมีแต่ปลาดุกเด้อนี่พี่น้อง
เดี๋ยวตีตีจบนะ เออ
ปลาที่ใส่แต่ปลาน่ะ พี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่เห็นบ่ ปลาเต้นดูเด้อดูเด้อมีแต่ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรดีเนาะ
ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้า ไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงนะเอาถือว่าไง ที่จะสอบให้ จำเก้า สองสามสี่โต
อืม
เอามาผีเสื้อ มายืนแบบนี้ ต้องเหยียบปลาดุกได้เลย เอา ไม่ให้มันซื้อให้คือบอก
ว่าแล้ว
เอาดูเลยเอบาลาน ขาด้วยขาด้วย ขาด้วย
ใครอยู่นงง่าย
โอ
โอ้เอียนเฮ้ยเอียนก็มี
้เอียน โตง่ายเนอะ
เนาะ
เออ
เอียนก็มีได้พี่น้อง
โอ้ปะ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 
โอ้ย
โอ้โตง่ายเลย
เอียนตัวใหญ่มาก ไปเอาไปต่อ
ไปสองกิโลคนไปแล้ว
มาพี่น้องหอบที่สี่เนาะ นี่เอาเบิ่งใกล้ๆมา เท่ให้เบิ่ง หอบนี้เห็นว่ามีเอียนนะ นี่เห็นกระสอบในที่ถ่าย ครับเยอะนั่นนึง เออถ่ายมันเห็นกระสอบน้ำอู้บาดมันอยู่เด้อ อู้เอียนใหญ่เอียนใหญ่พี่น้องเอียนใหญ่ เอียนใหญ่ก็ถือ อ๋อ ผู้ใดมักเอียนเนาะ มาเดี๋ยวก็มาเลือกออก เลือกอันนี้ออก เลือกขี้เหงื่อออก โอ้ เอียนเอียนเอียนสุดไป ยีแต่ขี้เหงื่อบ่หลายปานใดพี่น้อง น้องนี่มันขี้เหงื่อบ่หลาย บ่อยากเอามือค้นเด้อ ปลาดุกพี่น้องมีแต่ปลาดุก มันสิสวบกว่า เอ๊ะเอาหน่ะลงมาเลย นี่ ได้อยู่เอ๊ะ หากบ่หลายเท่าหอบตัวตัวน่ะผู้ ตัวนี้มึงสิปิดคลิปอ่ะหลายกว่า
ได้บ่
หอบนี้ก็ได้อยู่
มันต้องเป็นหลอบเป็นหลอบแล้วมันต้องเป็นช่วง
อืม
ป้าเอียนตัวใหญ่เลย
ก็ได้อยู่
มันต้องเป็นบาท
อืม ฟังเบิ่งหอบเด็กเนาะ
อืม
หอบเด็กกูว่านี่มัน
เก่งอยู่จริงดิ
อืม อืม
โอ้สมีเก้าเลยเนาะ
อืมมันอยู่ ยานบ่ได้ก็พอเก็บอยู่หอบนี้เนาะ หอบทำอีทแทนที่ตะกี้นะทางมาหอบนะ ตะกี้นะขี้เหอะ ตามที่เก็บเบิดจนเมื่อย นี่ นี่สวยอยู่เนาะ อ่าดิโต งามอยู่งามอยู่ เอาอันนั้นกระสอบมาเอ๊ะ
เอาเอาตัวนี้ก็
เอ๊ะบ้าเราเปลี่ยนทำไมไปเลยบ่
อืมมันลายลาย
มา
อืมโอ้ยนี่เลย
เนี่ยพี่บอก
ปลาก็
วาย
โอ้ย
คนจนตื่น
เดี๋ยวก็ได้สอนเนาะ
วายวายวาย
เออ โอ้ยอย่าเห็นได้โอ้ยบักขวยมึง เสียวเลยกูตัวนี้บ่ม่วนเลยคันถือกันในปากนี่พี่น้องเอ้ย
ต้องเอาไปอันหนึ่งใช่ป่ะ
หอบนี้ได้อยู่ประมาณ จักโต ประมาณสี่สิบกว่าเนาะ
อืม
มันสมัย ต้น
ลงอีกตัวละ สาม
สามนับบ่
อืม
สี่ เวลาเท่าไหร่ปลามากเขาก็จะค้างยี่สิบเด้อพี่น้อง ค้างเสนาเด้อสิเนาะ
อันนี้ลวดเอออันนี้
ตัวตัวเด้อ
อันนี้
โอ้
เออ
โอเคเจอแล้ว กระสอบรุดนี่แมันบ่ได้กิน
รอหลุดต่อไป
นอนไหเบิดคือเบิดมือเดี๋ยวนี้ ตื่นขึ้นมากระสอบมันขาดขาดทั่วครึ่งหนึ่งเนาะ
มีอะไรเข้ามันเนาะ
นี่เหรอ
มี
ตัวนี้เต็ม สองกระสอบเลยพี่น้อง มา ไปรุ่นกันอีกหนึ่งหอบพี่น้องเพราะว่าอืมเฮาสิยามเบิดขึ้นนะมื้อนี้ ก็เป็นตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งๆเนาะ
อืม
เพื่อสี่ทุ่มก็พอดีหอบต่อไปเอาซ้ำ อันสิบสองโมงซะเนาะศูนย์ศูนย์เนาะ
อืม
แต่ก็หอบบ่ายโมงสองโมงสามยังอีกประมาณสี่หอบพี่น้องเฮาจังเสร็จแล้วนี่ หอบสุดท้ายมันหอบตอนเช้าพุ่นแหละเนาะ ก็พอดี ปิดฤดูกาล ไปลุ้นกันตอนเช้าอันสิมานอยู่วะ นอนหน้านอนให้คือเก่าพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวก็นอนดินเกมเท่านั้นตัวถ่ายยามจีบเนาะ ความสุขมันก็มีซ้ำนี้เลยบ่าวเอบ่าวราว มา
หากินแบบมันๆกับม้วน แบบมันมาถือ
นอนให้นอนหน้ากับจิกสีแล้วพี่น้อง นี่แหละนอนนี่แหละเฮาสะดวกสบาย สบายสบาย
ที่นี่แหละ
อืม ความสุขที่หาใส่ไม่ได้ มื้อเช้าสิต้มปลากินเด้อพี่น้อง ต้มเนาะเอเนาะ
เออ
เอาแซ่บๆโลด มื้อนี้เอา ผักกะแยงมาหลายๆในมื้อนะผักกะแยงน้อยเดียว แล้วก็พริกแป้งนัว ต้มแซ่บๆโลด หรือว่าเอาไปต้มอยู่หน้าบ่อดอนบ่หรือต้มอยู่นี่แหละ
หันกับ
แซ่บกว่า อยู่นี่มันอันนี้เนาะอยู่ รอบที่หก ที่หกหรือที่ห้า
ที่หก
รอบที่หกพี่น้องยามจิบเฮา รอบเอ่อ บ่ายโมงหนึ่ง รอบตีหนึ่ง
บ่ายโมงสิบแปดนาที
มา รุ่นคือเก่ารุ่นคือเก่าพี่น้อง ປາດຸກຄືເກົ່າ
โอ้
ໂອ້
ไหนด้วย
ໂອ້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 ຮາฮูຮາฮูฮูฮูຮາຮາ
โอ้
ໂອ້ໂອ້ປາປາມາເບິ່ງໃກ້ໆເບິ່ງໃກ້ໆພີ່ນ້ອງປາ
โอ้ย
ປາປາທຸກชิ้นเดี๋ยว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 เอาเปิดเอลูกมันคือเก่าพี่น้องมันคือเก่ามันคือเก่าบ่ท่าไหนคนมันหมาน
โอ้มีแต่ปลาดุกอ่ะเอ้ย
มันแม่ที่นี่เอามามาเบิ่งใกล้ๆนะ
โอ้ เนี่ยสุก
โอ้บักเอ
โอ
ไปจนเบิดอ่ะไปถือสอบบักเอเดี๋ยวไอ้ถ่ายเองตะกล่องบ่เป็นตาได้เรื่องใส่อันน่ะ
้
รู้เลยผูกอยู่บอก
โอ้ปลาดุกไปจนเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม มีที่ผูกกระไดขนาดว่าโอ้มาจะได้เด้
เสียดายไปจนเบิดเอ้าคือจะได้เอมัดกับบ่เนี่ยหอมที่หกพี่น้อง <laughs> บ่าวเออันเปิดมัดอันนั้นบ่แน่นปากกระสอบปากจิ๊บไข่อยู่เนาะโอ้ยเลือกออกเลือกออกสลัดเสียดายเด้ปลาไปเบิดเป็นเท่าไรคุณเนาะเด้พี่น้องหอบที่หกของเราได้อยู่ประมาณเก้ากว่าโตเนาะบ่าวเอเพิ่นมัดอันนั้นบ่แน่นก็ได้ปลายังเหลือส่ำนี้พี่น้องตักเอาตักเขาสลัดเอามีแต่ปลาดุกอ้อยต้อยพี่น้องยามเด็กมันลง
เข้ามาดิไอ้ควาย
หืมบอกมันม่วนในติเฮ้ยจะสิว่านั่นนะได้จักตัวละสองนะบ่
หนึ่งสอง สองเลย
อ่ะสี่ตัว
ห้า
ห้าตัวหก
เจ็ดไหว
โอ้ขนาดจะตัวใหญ่จังคือสิครับแปด
เก้า
สิบ
สิบเอ็ด
สิบสี่
ห้า
สิบหกสิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้า
อืมสามสามเอ็ด
สองสองสาม
สี่ อ๋อ
เก้าเก้า
สามสิบ สามสิบเอ็ดโตพี่น้อง ปลารดบ่ค่อยเห็นเนาะ
สาม เอ็ด
สามเอ็ดโอ้เอาพืชดีๆมั้ง โอ้พี่น้องปลารดกับปลาดุกเฮามื้อนี้เนาะ และอันนี้สอบที่สองเด้อพี่น้องอ่าสอบแรกเฮาปลาไปข้างล่างเนาะ ยามไปทั้งหมดหกสองหก แต่มันมา มีแต่ปลาดุกหน้าอ้อยต้อย ปลาดุกเลี้ยง <laughs> เอฟ ซี เห็นว่าปลาดุกเลี้ยงในคลิปก่อนนะปลาดุก อันน้องไผได้เนาะหลุดมาเนาะ ไม่ใช่เด้อพี่น้องไม่ใช่เด้ออันนี้ปลาดุกนาเด้อ
โอ้ไหลอยู่ประมาณเจ็ด แปดตัว เลยเวลาเอามาพู เอามาพู
ยามจิบหอบที่เจ็ดพี่น้องเลย คืนนี้พากันยาม เบิดคืนเนาะ ไฟโคมอีกอันหนึ่งอยู่ใช่ใช่
ไหลอยู่
เห็นปะ เออ โอ้เด็กเขากัน ดึงจิ๊บเป็นเลยเนาะ เออ ยังดีได้เฮ้ยกล่าวคายดีเลย ขี่ขันหมดเอากันได้เลย <laughs> ยามจิบพี่น้องพายุเขาสามมือเนาะ อันน้ำก็ขึ้นน้ำไหลพี่น้องปลาก็เริ่มลงแล้วเนาะพี่น้อง เลยว่าอันมายามจิบมาใส่จิบเบื้อง
ปลาปลา
อู้ มาบ่เฮ้ย
อืม
อะไรเฮ้ย มาแห้งบ่
อืมยังไงยังหน่อยนี่
อู้ ปลาทีเดียวใช้ไปโคมอีกอันหนึ่งดิ
นี่แหละ
ไปจับบ่ เออ ใช่
อ่ะได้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  คุณยังก็ได้ เดี๋ยวให้เอดึงเอา ใส่ใส่ใส่ มันเว้ย
มันอยู่มันอยู่
ปลาทีเดียว มันอยู่วะมันอยู่วะ หอบนี้มีเป็นร้อยโตผมมาจัก
เออ
อ่าปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อยามจีบตอนกลางคืนเนาะ ปลาดุกมันจะลง เฮ้ย อู
อ่าโอ้
้ ปลาพี่น้องดินเดวเดวปลา พี่ใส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 ่ ปลา ปลาดุกหัวกระโตนกระโตนกระโตนอยู่พี่น้องอืม หอบนี้มีอยู่ประมาณสามร้อยโตเนาะ
สามสิบตัว
กระสอบมาสลัด
จะได้เอากระสอบไปตีให้ไอเอเนี่ย ว่ากล่องกูก็ได้ โฟกัสโปอหย่าง เทใส่กระสอบพี่น้องไปเทอีลุ่มเนาะ อืม โอ้ เฮ็ดดีเอาเทเบิ่งเทให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งมาอยู่บ่เอารอบนี้ เอาปลาไปไหนหมด <laughs> หินเดียวเดียวตัวเดียวใส่ไปแต่ข้างในพอเดี๋ยวเราเลือกขี้เหงื่อออกกันพี่น้องต้องเลือกขี้เหงื่อนำไปเสียนปลาต้องปลาดุกนะครับ